กกันอยู่ นะครับต่อไปเป็นไพ่ชุดของอัศวินมั่ง อัศวินถือไม้เท้า นะฮะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย หมายถึงเป็นผู้ที่กล้าเผชิญกับความยากลำบาก และอุปสรรคด้วยความอดทนและมาดมั่น เป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์อันบรรเจิดและรักการผจญภัยเป็นคนมีโครงการมากมายไอเดียไม่รู้จักจบสิ้น เดี๋ยวอยากทำนู่นทำนี่ไม่รู้จบแถมยังมีความเชื่อมั่นสูงเสียด้วยว่าตัวเองต้องทำสำเร็จ เป็นคนที่พร้อมจะลองทำอะไรๆได้ทุกอย่างที่ตื่นเต้นและท้าทาย เป็นคนมีนิสัยร่าเริงคบคนง่ายมีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นที่รักใคร่ของมิตรสหาย เขาจะเป็นคนมีเพื่อนมาก โดยทั่วไปหมายถึงการโยกย้ายที่อยู่หรือการเดินทางไกลเช่นเรียนต่อต่างประเทศและอาจจะหมายถึงการอพยพย้ายประเทศก็ได้ สังเกตดูว่าถ้ามีการขี่ม้าและทะยานอย่างนี้ก็หมายถึงการเดินทางด้วยนะฮะก็เน้นเรื่องต่างประเทศการศึกษา การโยกย้ายไพ่ใบนี้เหมาะกับอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางยานพาหนะและการขนส่ง ต่อไปอัศวินถือถ้วย ไพ่ใบนี้จะเห็นว่าอัศวินเนี่ยมีความสง่าถือถ้วยนะฮะม้าก็ ไม่ทะยานโลดแล่นเหมือนเมื่อกี้แต่ค่อยๆเยื้องย่างอย่างสวยงาม นะฮะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเป็นตัวแทนชายหนุ่มหน้าตาดีพูดจาอ่อนหวาน เป็นคนโรแมนติกมีรสนิยมและอุดมคติสูงเป็นคนช่างฝันและรักศิลปะ ทำอะไรละเอียดรอบคอบประณีตประดิษฐ์ประดอยหนักไปในทางงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ Creative Idea เป็นไพ่ของนักรักคนเจ้าชู้รักสวยรักงามชอบแต่งตัว โดยทั่วไปไพ่ใบนี้หมายถึงมีความคิดที่จะแต่งงานรักเข้ามาเกี่ยวพันนะครับนี่ก็เป็นของนักรักคนหนึ่งนะ Knight of Cups ไพ่อัศวินถือถ้วยไพ่ต่อไปครับ ไพ่ต่อไปคือถือเงิน of Pentacles นี้จะเป็นผู้ที่มีหัวธุรกิจการค้าตั้งแต่กำเนิด เป็นไพ่ที่เหมาะสำหรับนักการเงินนักหมุนเงิน พวกทำงานธนาคารหรือสถาบันการเงินทุกรูปแบบ รู้จักอดออมเก็บสะสมเงินทอง พวกนี้คือคนทำมาหากินไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน มีพลังความมุ่งมั่นอยู่ในตัวสูงตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้ว ต้องทำจนสำเร็จนะครับนี่คือคอนเซปต์ของ Knight of Pentacles ต่อไปอัศวินถือดาบ Knight of Swords อัศวินถือดาบเนี่ยเป็นคนใจคอเด็ดเดี่ยวกล้าหาญลุยได้ทุกสถานการณ์ เป็นคนหัวแข็งไม่พูดประจบเอาใจใคร ทำอะไรจริงจังหนักแน่น พูดจาตรงโผงผางแบบขวานผ่าซาก ยึดถือความจริงเป็นหลัก ชีวิตฟันฝ่าอุปสรรคช่วยเหลือตัวเองมาตลอด ขาดคนอุปการะจะตั้งตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง เป็นคนมีอำนาจความแข็งแกร่งอยู่ในตัว มีความสามารถในวิชาชีพด้านใดด้านหนึ่งจึงไม่ค่อยง้อใคร รักใครรักจริง ในการทำนายเหตุการณ์ปัจจุบันหมายถึงช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและศัตรู ต้องทำใจให้เข้มแข็งและความขยันและอดทนเท่านั้นจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับไพ่ใบนี้ต้องเน้นว่าต้องขยันและอดทน ต่อไปเป็นไพ่ชุดของเด็กไพ่ใบแรกคือเด็กถือไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดมีความเข้มแข็งและมุ่งมั่น เป็นคนกระตือรือร้นคล่องแคล่วว่องไวเข้าคนได้ง่ายนิสัยร่าเริงมองโลกในแง่ดี เป็นคนวิ่งง่ายใช้คล่องมักกระทำกิจให้เสร็จได้อย่างรวดเร็ว ผู้ใช้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ คือเด็กมันมองไม้เท้า มองไปในอนาคตนะมองคาดหวังในสิ่งที่ดีในโลกนี้นะครับ เป็นไพ่นำข่าวดีมาให้โดยจะได้รับโอกาสแสดงฝีมือ โดยทั่วไปไพ่ใบนี้หมายถึงจะมีจดหมายและข่าวคราวเกี่ยวกับงานนะฮะ มาถึง ไพ่เด็กถือไม้เท้าจะปรากฏเมื่อเจ้าชะตากำลังมีการเดินทางหรือมีการศึกษาต่อไพ่นี้ก็หมายถึงการเดินทางและศึกษาต่อด้วยนะฮะไม้เท้าก็บอกแล้วว่าหมายถึง การงานหรือธุรกิจเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กมองไปที่การเรียนการงานเนี่ยก็ต้องไปเรียนต่อนะครับ ไพ่ใบต่อไป เป็นไพ่เด็กถือถ้วย เห็นไหมว่าเด็กมองไปที่ถ้วยแล้วปลาเนี่ยมันโผล่มาจากถ้วยเลย ก็คือไพ่ใบนี้นะฮะ มันก็เป็นไพ่ที่ sixth sense ด้วยฮะดังจะได้เล่าจะบอกให้ฟังนี้นะคือว่า ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยนะครับ หมายถึงคนคงแก่เรียนและถ่อมตัว มักจะปกปิดความสามารถที่แท้จริงของตน เป็นคนมีพลังจิตและลางสังหรณ์มี sixth sense หรือสัมผัสที่6นะฮะมองปุ๊บเป็นปลาออกมาได้เลย เป็นคนอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยว่านอนสอนง่าย เป็นคนช่างฝันมีพรสวรรค์ทางศิลปะ เป็นคนทำงานช้าแต่ทำได้ดีเพราะต้องการใช้ความคิดมากกว่าความเร่งรีบ นะฮะ ไพ่ใบนี้เหมาะสำหรับ ทำงานที่ละเอียดอ่อนงานที่ใช้จินตนาการและศิลปะ ไพ่เด็กถือถ้วยในการทำนายเหตุการณ์ปัจจุบันหมายถึง ข่าวดีในการให้กำเนิดชีวิตใหม่ เช่นการให้กำเนิดทารก หรือ อารมณ์ใหม่ๆก็เป็นได้เช่นผู้มาให้พยากรณ์ ถูกทำให้ มี ความเจ็บปวด และยังฝังใจความรู้สึกนั้นอยู่เมื่อหยิบได้ไพ่ใบนี้เราก็บอกว่า คุณให้มีความรู้สึกที่ดีได้ ขอให้คุณเชื่อวางใจได้ว่าต่อไปชีวิตคุณจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นการข่าวดีที่เริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นเวลาแห่งความคิดและศึกษาเป็นได้ว่า จะสอบผ่าน มันมักจะปรากฏขึ้นก่อนที่เจ้าชะตาจะเริ่มศึกษาในหลักสูตรหนึ่ง ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นรูปเด็กถือเงิน Page of Pentacles ผู้อยู่ด้วยไพ่ใบนี้จะเป็นคนมีหัวทางการค้าทำอะไรก็คิดเป็นเงินเป็นทองไปหมด เป็นคนขยันทำงานเพื่อเงิน มักคิดถึงผลประโยชน์ มากกว่าอย่างอื่น เป็นคนค่อนข้างตระหนี่ใช้เงินอย่างระมัดระวัง รู้จักเก็บเล็กผสมน้อย ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเด็กนักเรียนที่ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย จะได้ข่าวดีเกี่ยวเรื่องของเงินไพ่ใบนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เป็นสัญลักษณ์ของโอกาสในการหารายได้โดยมักจะเริ่มจากฐานแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะมีเงินทองเพิ่มขึ้นมากมายแน่นอนในอนาคต กระแสการเงินเริ่มพัดผ่านมาทางคุณแล้วอนาคตมีสิทธิ์รวยแต่ต้องขยันและอดทน ไพ่ใบต่อไปนะครับ เป็นรูปเด็กถือดาบ อันนี้ถือเป็นเด็กร้ายนะฮะ เด็กถือดาบนี่ถือเป็นเด็กร้ายเป็นเด็กหัวรั้นมากค่อนข้างเจ้าเล่ห์ไม่น่าไว้วางใจ เป็นคนที่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมา เป็นบุคคลที่มีลักษณะรุนแรงไม่ค่อยพูดถ้าทำก็ทำเลยเป็นคนใจหินและอันตราย ไม่ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นค่อนข้างเย็นชาคิดแต่ส่วนได้ของคนของตนอยู่ตลอดเวลา เป็นเด็กที่ต้องทำงานตั้งแต่ยังเรียนอยู่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นให้ระวังบริวารจะก่อเรื่องเดือดร้อนให้ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนข่าวไม่ดี เป็นตัวแทนข่าวไม่ดีนะฮะ ไพ่ใบต่อไป จะเริ่มเป็นชุดใบที่1 ถึง 10นี่เป็นไพ่เบอร์1 Eight of Wands เบอร์1รูปไม้เท้า เป็นไพ่1ไม้เท้า Eight of Wands เป็นไพ่งานที่ดีเด่นมากที่สุด เบอร์1นี่ถือเป็นใบที่เบอร์ที่ดีนะ เป็นไพ่งานที่ดีเด่นมากที่สุดทำให้มีโชคเรื่องงานผู้อยู่ด้วยไพ่ใบนี้ถือว่ามีความรู้ความสามารถเป็นเลิศ ทำงานใดก็ประสบความสำเร็จได้ตำแหน่งหน้าที่ในระดับสูงส่วนมากมักจะเป็นเจ้าของกิจการ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าเป็นการเรียนถือว่าดีมากระดับเกียรตินิยม ทำนายเหตุการณ์ปัจจุบัน ก็จะได้งานใหม่ ถ้าเป็นงานใหม่ที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ถ้าจับได้หน้าไพ่ใบนี้ขอให้ทำไปเถิดเพราะจะเป็นจุดสำคัญแห่งการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตข้างหน้า ในทางที่ดีแก่คุณ ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจที่จะเริ่มต้นขึ้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นของธุรกิจการงานที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ใครที่คิดจะเสนอผลงานใหม่คิดประดิษฐ์คิดสอบแข่งขันทำกิจการใดๆในช่วงนี้รับรองว่าเยี่ยมแน่ มีความคิดความทะเยอทะยาน และกระตือรือร้นที่จะทำงานให้สำเร็จจะได้เรียนต่อเพิ่มพูนความรู้เสริมวิทยาฐานะ ไพ่ใบต่อไป เป็น1ถ้วย Eight of Cups ผู้อยู่ในไพ่ใบนี้เป็นคนอ่อนโยนและสนใจกับความรู้สึกของผู้อื่น รักแรกพบคือนิยามของไพ่ใบนี้ ที่ตรงประเด็นมากที่สุด เป็นความรักที่สุดซึ้งได้รับจากคนรัก ของขวัญชิ้นหนึ่งกำลังจะมาถึงมือเจ้าชะตา การแต่งงานอันหวานชื่นการตั้งครรภ์การให้กำเนิดบุตรมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่ ด้านการงานกับงานด้านบริการด้านการงานเนี่ยเหมาะกับงานด้านบริการคือโรงแรมร้านอาหารบ้านเช่าโมเต็ล ไพ่ใบต่อไปนะครับ เป็น1เหรียญ เห็นไหมฮะมีรูปมือถือเงินเลยนี่ไพ่โชคลาภเนี่ย ไพ่1เหรียญเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการมีโชคลาภมากที่สุดได้ลาภลอยมีเงินใช้ไม่ขาดมือจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเงินทองทองจะเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนขึ้น การเริ่มต้นที่ดีในการลงทุนธุรกิจไพ่ใบนี้เหมาะสำหรับทำร้านจิวเวลรี่ งานที่เป็นเถ้าแก่รับช่วงงานมาจากตระกูลเหมาะมาก เด่นในการแปลสิ่งของที่เจ้าชะตามีมาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วให้งอกเงยเพิ่มขึ้น เช่น ทำโครงการตึกแถวขายในที่ดินของตัวเอง ภายเหตุการณ์ปัจจุบันจะได้ของมีค่ามาประดับกาย นะฮะ จะมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ ไพ่ใบนี้ก็คือพบหนุ่มหรือนางในฝันที่มีฐานะค่อนข้างดีนะเพราะว่าถือเงินเนี่ยถ้าเจอหนุ่มหรือนางในฝันก็ต้องรวยนะครับจะได้ลาภหรือของกำนัลจากคนรัก ไพ่ใบต่อไปนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งรูปดาบก็คือหนึ่งดาบ Eight of Wands เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเห็นไหมมีช่อมะกอกอยู่ หนึ่งดาบนี่ดีฮะเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่ได้มาด้วยการฟันฝ่าอุปสรรค เป็นคนแข็งแกร่งจิตใจเข้มแข็งทำอะไรหนักแน่นจริงจัง ไพ่ใบนี้หมายถึงการมีอำนาจในการตัดสินใจ เหมาะกับเวลาแห่งการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว แม้คาดว่าจะพบกับอุปสรรคก็ไม่หวั่นกล้าได้กล้าเสีย